ภาพอัลตร้าซาวด์ลูกดิว อริสรา จมูกโด่งเป๊ะ ชีวิตดีดีจนหลายคนแอบอิจฉาจริงๆ สำหรับนางร้ายหน้าสวยดิว อริสรา ที่ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นคุณแม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หลังจากออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีเบบีกับว่าที่สามีนักธุรกิจต่างชาติ เซบาสเตียนลี และตอนนี้สาวดิวก็ท้องโตมากๆ และยังไม่มีการเปิดเผยเพศลูกแต่อย่างใด แต่ล่าสุดที่ถือว่าฮือฮาไม่น้อย เมื่อหวานใจเซบาสเตียนลีได้เผยภาพอัลตร้าซาวด์ให้ชื่นชมกันเป็นครั้งแรก ซึ่งจะเห็นชัดว่าเบบีในท้องสุขภาพแข็งแรงดี และที่เห็นเด่นชัดเลย สันจมูกพุ่งสุดๆ แต่หลายคนก็แอบสะดุดกับแคปชั่นคุณพ่อ ที่บอกว่า See you soon my little angel หรือว่างานนี้จะได้ลูกสาวก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ